ความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าไพ่ของบีนะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ มาดูซิว่านะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเปิดพลังงานของคุณก่อนก็ได้นะ เริ่มที่พลังงานของคุณค่ะ มาดูซิว่านะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่เรียกว่าชีวิตประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะ ผลักดันตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในจุดที่ เปล่งประกายอะ เวลาคุณทำอะไรอะค่ะ คุณเต็มที่นะคะ เรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ต้องการให้ทุกอย่างอะเป็นไปตามสิ่งที่คุณน่ะนะคะ วางเอาไว้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของความรัก ตัวของคุณเองอะมักจะมีเป้าหมายนะคะ มักจะมีสิ่งต่างๆที่คุณอะมองแล้วว่ามันจะต้องเป็นไปแบบนี้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่านะคะ ในช่วงนี้น่ะ อารมณ์อะค่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ขึ้นมาในใจเนาะ เพราะว่าไพ่ ราชาถือไม้อะค่ะนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเหตุผลนะ แต่น่าจะมีบางอย่างบางเรื่องอะค่ะ ทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าไม่พอใจนะคะไม่พอใจ น่าอาจจะเป็นในเรื่องของการกระทำหรือว่าคำพูดของคนที่อยู่ในรอบๆตัวของคุณก็ได้นะคะ เพราะถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้วน่ะ ถ้าเฉพาะตัวของคุณเองอะ คุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีค่ะ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งถ้ามี บางคนนะคะ เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พอใจอะ แล้วมันเป็นระดับที่คุณเกินที่จะรับไหวอะค่ะ คุณก็อาจที่จะเรียกว่าระเบิดอารมณ์ออกมาได้เหมือนกัน พลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆหลักๆพลังงานของคุณน่ะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่เรียกว่าทุกคนนะคะ ถ้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ คุณไม่เคยปฏิเสธอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่งมากๆด้วยนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาน่ะ มันก็มีบางอย่างนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจนะคะ ขอดูปีนักษัตรของคุณหน่อยนะ เพราะว่าบีตั้งใจจะเปิดให้ฝั่งของเขาอะนะคะ แต่ก็เปิดพลังงานของคุณก็เปิดให้กับคุณด้วยนะ3ใบ ปีมะโรงนะคะ ปีงูใหญ่นะ ปีชวดนะคะ ปีหนู และปีกุลนะคะ ปีหมูนะ โอเคนะคะ นี่คือปีนักษัตรของคุณนะคะ อะไรได้บ้างนะคะ ในเพิ่มเติมจากปีนักษัตร เนี่ยจริงๆค่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรอะมีเป้าหมายแล้วตั้งใจมุ่งมั่นมากๆนะคะ เราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นจริงๆ คือไพ่อะเนี่ยเขาออกมานะเหมือนพลังงานหลักของคุณตรงนี้เลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็ออกมาบอกแหละ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าคุณเป็นคนใจดี ไพ่ปีนักษัตรออกมาก็บอกว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะ มีมากมีน้อยคุณก็ให้คุณก็ชอบช่วยนะคะ ไม่ว่าช่วยเหลืออะไรได้บ้างก็ตามอ่ะ เวลาคุณเห็นใครเดือดร้อนนะ คุณไม่เคยปฏิเสธ แล้วใบที่2ก็เหมือนกันเลยนะคะ ที่ออกมาเนี่ย ก็คือคุณเนี่ยค่ะ เป็นคนที่เรียกว่าผลักดันตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเองนะคะ ส่วนใบที่3อ่ะ ก็เหมือนตรงนี้แหละค่ะ ว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ คุณเป็นคนที่คิดจะทำอะไรนะ ก็ต้องทำให้มันสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ ที่ออกมาบอกเป็นตัวตนของคุณน่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดีมากๆคนนึงเลยแหละ แต่อาจจะเสียตรงที่บางครั้งอะค่ะ อารมณ์อะนะ มันอาจจะแบบว่าเย็นไม่พอกับคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณวุ่นวายใจนะคะ จนบางครั้งก็ระเบิดได้อย่างที่บีได้พูดไปแล้วนะ ขอดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ พลังงานของคนราศีธนูนะคะ พลังงานของคนราศีเมษค่ะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะคะ คือพลังงานของเขาตรงเนี้ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่สนใจในเรื่องของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ สนใจตัวเองอะอย่างอื่นก็คือเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ไม่ได้เอาใจไปจดจ่อกับสิ่งต่างๆที่เข้ามามากนัก ยกเว้นเรื่องที่ทำให้ตัวเองมั่นคงนะคะ ยกเว้นเรื่องที่มันเป็นความต้องการของตัวเองจริงๆ พอไพ่ได้ขึ้นมาตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งอะค่ะเขาก็เหมือนกับคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆบางครั้งเขาก็ดูเหมือนกับคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรจริงๆแหละค่ะแต่ที่แน่ๆทุกอย่างที่เขาคิดมันคือสิ่งที่ ตอบสนองความต้องการให้กับเขานะคะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะคะชีวิตของเขาอะค่ะถ้าหากว่ามันเป็นผลประโยชน์ของตัวเขาเป็นความต้องการของตัวเขา เขาเป็นคนที่ต้องเอามาให้ได้อยากได้ก็ต้องได้อะไรแบบนี้ค่ะต่อให้ยากแค่ไหนก็ตามก็ต้องได้มันมาไว้ในมือของตัวเองอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าอะไรที่ไม่ต้องการ ไม่อยากได้แล้ววางเลยนะคะเขาทิ้งเลยนะเขาปล่อยเลยนะคะเพราะตัวของเขาเองอ่ะ แคร์ความรู้สึกของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ อ่ะมาดูปีนักษัตรของเขานะ ปีเถาะนะคะปีกระต่ายนะ ปีมะแม่ค่ะปีแพะนะ แล้วก็ ปีจอนะคะ ปีหมานะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะคะสิ่งที่ไพ่ปีนักษัตรบอกกับเรานะคะเกี่ยวกับเขาก็คือว่า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ถ้ารักสบายอะค่ะ คือเขาก็เป็นคนรักสบายมากๆเลยนะ ชอบความหรูหรานะคะชอบความ perfect นะค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องดีอะสำหรับเขานะคะบางคนก็ทำงาน ฟรีแลนซ์นะบางคนก็เป็นช่างภาพนะคะบางคนก็ ทำงานที่เป็นงานในส่วนของราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะเพราะว่าในภาพนี้น่ะมันเหมือนเป็นภาพของครูฝึกนะ ส่วนในภาพนี้ก็เป็นภาพของจิตอาสานะคะ ดับเพลิงก็ได้นะคะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ทำงานที่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ดูแล้วคนคนนี้น่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะทำแค่เฉพาะในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะ เนี่ย เพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะเขาจึงมองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาอะอยากจะให้มันเป็นบางครั้งอยู่ในความรักก็อาจจะวางกรอบในความรักมากจนเกินไปนะคะอาจจะขี้หึงขี้หวงนะคะขี้เหวี่ยงขี้วีนด้วยนะ คืออยากได้อะไรก็คือต้องได้อะถ้าช้าถ้าเราไม่ทันใจอะก็จะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดใส่มาแบบนี้ค่ะ เขาเป็นแบบนี้เลยนะอ่ะแล้วเรามาดูกันสิว่าความลับ อะไรนะคะที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะ มาดูซินะคะว่าภายใต้ความนิ่ง ต้องบอกว่านิ่งนะเนี่ยภายใต้ความนิ่งๆของ The Emperor ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะภายใต้ความที่แบบ อยากได้อะไรก็ต้องได้นะ จริงๆแล้วอะ เขาเป็นยังไงกันแน่นะคะความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะคะ มีไหมนะคะมีไหม จริงๆแล้วอะเปิดมา5ใบเนี่ยไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ไม่มีไพ่เสียเลย อ่ะขอเพิ่มอีกสักนิดก็แล้วกันนะคะเขามีความลับอะไรที่มันซ่อนอยู่ในใจไหมอะนะ10ใบต้องบอกว่าไพ่ดีทุกใบเลยค่ะ คืออะถ้าดูแบบนี้นะถามว่าความลับในใจอะไรนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะ ก็มีความกังวลแหละเพราะในตอนเนี้ยชีวิตของเขามันกำลังดีนะคะต้องบอกแบบนี้นะว่าชีวิตของเขามันกำลังดีชีวิตของเขามันกำลังเติบโตชีวิตของเขาคือมีคนรอบตัวที่ดีอะค่ะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะมีลูกน้องที่ดีมีครอบครัวนะคะที่ มีความสุข แล้วตัวของเขาเองอะค่ะในณเวลาเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเขาคิดที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ยมันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วนะแต่ว่าตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าอยากแสวงหาช่องทางใหม่ๆพอรู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วอะค่ะอยากที่จะมีเป้าหมายใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ มีความสามารถในหลากหลายด้านเหมือนกันนะคะเพราะว่างานที่เขาทำอะค่ะบางครั้งมันก็เป็นงานที่ใช้จินตนาการนะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้ความคิดการวางแผนอะไรแบบนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งงานที่ให้คำแนะนำคนอื่น หรือ อาจจะเป็นงานสอนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคือในตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะมองว่าจุดที่เขาอยู่อะค่ะ มันเป็นจุดที่ดีแล้วก็มั่นคงมากๆแล้วแต่อยากจะหาอะไรเข้ามาเพิ่ม เพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองเพราะถ้าดูจากในหน้าไพ่ตรงเนี้ยบีบอกได้เลยนะว่าไอ้ความลับในใจของเขาอะมันไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมายเลยค่ะมีแต่การวางแผนว่าอนาคตอยากจะทำอะไรนะคะอยากจะมีความสุขกับครอบครัวอยากจะมีความสุขกับเพื่อนนะคะอยากจะมีเวลานะคะร่วมกันกับคุณ นะ คือไพ่ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะ เหมือนกับเขาแบบวางแผนนะว่าในตอนนี้นะ ความรักอะการที่เขาได้มาเจอกับคุณอะเขาก็รู้สึกว่า เขาได้เจอคนที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าในณเวลาเนี้ยเหมือนตัวของเขาเองอะก็เป็นคนที่มีโอกาส นะคะ เป็นคนที่มีโอกาสดีๆเข้ามาแบบเสมอมากๆเลยนะคะ แล้วมันทำให้เขาเองอะก้าวไปอยู่ในจุดที่แบบดีอะค่ะ ดีมากๆในชีวิตจริงๆอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันจะเป็นความกังวลเดียวนะคะ ในใจของเขาคือทุกอย่างกลับตาลปัตร นี่เป็นความลับในใจเลยนะว่าอะนะคะ ชีวิตดูดีขนาดนี้นะคะ ประสบความสำเร็จขนาดนี้ดูมั่นคงขนาดนี้ แล้วเขาแบบกังวลอะไรในใจ มีเพียงแค่สิ่งเดียวคือ เขากลัวว่าบางครั้งเขาอาจจะ รักษาทุกอย่างเอาไว้ไม่ได้ตลอดไปจริงๆ มันอาจจะมีบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไป แล้วเขาเองอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับว่าความมั่นคงที่มีอยู่มันอาจจะมาลายหายไปอะไรแบบนี้ค่ะ นี่เป็นสิ่งเดียวที่มันเป็นความลับในใจของเขานะ แต่ถ้าเราดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ กับสิ่งที่เขากำลังคิดและเขากำลังทำอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอมให้ตัวเองอะตกไปอยู่ในสภาวะแบบนั้น เขาจะพยายามผลักดันค่ะ เขาจะพยายามที่จะทำให้ตัวเองอะขึ้นมาอยู่ในจุดที่มันมั่นคงจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงได้เริ่มมองหาลู่ทางนะคะ ได้เริ่มมองหาช่องทางว่าตัวของเขาเองน่ะจะไปทำอะไรอีกดีนะคะ เพื่อมันให้มันเป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้ว มีแค่สิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้เท่านั้นจริงๆอะค่ะ เนี่ยสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเขาเพียงอย่างเดียวคือความกังวลว่าทุกอย่างมันอาจจะ เปลี่ยนไปแบบว่าเขาอาจจะสูญเสียบางอย่างไปอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาในชุดที่2เนี่ย มันก็ยังบ่งบอกว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ยังสามารถที่จะไปได้เรื่อยๆจริงๆนะคะ เขาเป็นคนสู้อยู่แล้วอะเขาเป็นคนที่แบบว่าเป้าหมายมีไว้เพื่อพุ่งชนนะคะ โอกาสข้างหน้าความมั่นคงนะคะของเขาอะมันเป็นสิ่งที่ตัวของเขาเองคิดที่จะต้องทำแล้วต้องได้มันมาจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วบางทีนะคะ อาจจะเป็นเพศที่3ที่มอบโอกาสนั้นให้กับเขาก็ได้ค่ะ เพราะดูแล้วเหมือนตัวของเขาเองอะ ในตอนนี้เขาน่าจะกำลังคิดที่จะทำบีว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวบางอย่างอะค่ะ แล้วเขาก็กำลังดูอยู่กำลังศึกษาอยู่ แล้วกำลังขอคำแนะนำนะคะ จากคนที่เขารู้จักในตอนนี้แล้ว สิ่งที่เขากำลังจะทำอ่ะก็จะได้รับความสนับสนุนหรือได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะแต่บางครั้งมันอาจจะมีในเรื่องของเวลาที่เขากังวลนะมันอาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่เขาเองก็กลัวว่าตัวเองจะแบ่งเวลาไม่ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า งานหลักสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้มันก็เหมือนกับเต็มเวลาอยู่แล้วแต่ตัวของเขาเองก็มองว่าเขาสามารถ นะคะเขาสามารถทำได้แม้ว่าในใจอ่ะมันจะมีความกังวลนะคะแต่ว่าในตอนนี้เหมือนเขาเองก็กำลังดูให้มันชัวร์ เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะว่ากลัวจะถูกหลอกถูกโกงนะคะกลัวว่าอาจจะแบบจะก้าวพลาดหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ชอบในความ perfect อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาจะทำหรือเขากำลังจะเดินไปอ่ะเขาต้องดูให้มันดีจริงๆอะค่ะว่ามันจะไม่พลาด เขาเป็นคนรอบคอบมากๆเลยนะคะแต่ที่แน่ๆแหละเขาน่าจะกำลังคิดจะทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วตอนนี้บางคนเนี่ยค่ะเขาเริ่มแล้วบางคนก็กำลังศึกษาอยู่นะคะแต่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วอะค่ะสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเขาอะ เป็นไม่ได้มีความคิดที่ไม่ดีเลยนะคะมีแต่อะไรที่ดีทั้งนั้นเลยอะนะดูแล้วมันมีแต่อนาคตวันข้างหน้าความมั่นคงนะคะแล้วก็การที่ในเรื่องของความรักก็เป็นอะไรที่คุณก็เป็นเพียงแค่คนเดียวในใจของเขาอะค่ะ คุณก็เป็นคนที่เขามองว่าคุณ ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอะนะคะไม่ได้มีอะไรเลยอะไม่ได้มีความกังวลอะไรที่แบบว่าเขาจะผ่านไม่ได้เลยค่ะ หน้าไพ่ในวันนี้เขาออกมาดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วขอดูพี่นางฟ้าหน่อยนะคะพี่นางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ เนี่ยตัวของเขาเองอะกังวลจริงๆค่ะว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะมันจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเช็คแล้วเช็คอีกดูแล้วดูอีกเอาให้ชัวร์จริงๆก่อนที่เขาจะลงมืออะนะคะ เพราะเขาก็กลัวว่าเขาจะเอามีดมาแทงตัวเองอะ คือเขาก็กลัวว่าเขาแบบจะเจ็บจะพลาดอะนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะดูให้ดีๆค่ะ ส่วนเรื่องของความรักอะบีก็ยังมองว่าเขายังไงก็ยังมองว่าเป็นคุณนะคะ1 ปีหลังจากนี้เขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขากำลังคิดที่จะทำในตอนนี้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะถ้าในช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณพี่นางฟ้าก็บอกว่าขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้ขอให้คุณ เข้าใจนะคะในความเป็นเขาแล้วถ้าหากว่าพลังงานของใครตรงกับหน้าไพ่ตรงนี้แล้วตัวของเขาเอง พูดนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังจะทำให้กับคุณได้ฟังบีก็อยากจะบอกว่าเขาอะทุ่มเทมากแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆค่ะก็อยากจะให้คุณน่ะ คอยอยู่เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ พอพี่นางฟ้าก็บอกเลยว่าทุกๆอย่างในณเวลาเนี้ยค่ะ มันยังอยู่ในจุดที่ดีมากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันเปลี่ยนความรู้สึกในความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ขอลัคนาราศีเพิ่มเติมนะคะ แต่หลักๆเราก็ยังเป็นด้านบนอยู่นะ แต่อันนี้เปิดเพิ่มให้นะคะ เผื่อจะได้วันที่ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 18 พลังงานคนวันอาทิตย์เด่นนะคะ ราศีพิจิก หรือคนที่เกิดวันที่ 8 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 25 นะคะ ราศีพฤษภหรือคนที่เกิดวันที่ 2 ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้บีเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ